เอ่อสวัสดีครับผม Sakda Namken Channel นะครับผมวันนี้มาร่วมแสดงความยินดีกับหมู่สี่ครับบ้านดอนเจริญครับที่ได้แชมป์ในปีนี้นะครับ เอ่อสวัสดีครับขอแสดงความยินดีกับหมู่สี่ด้วยครับที่ได้แชมป์ในปีนี้ครับสามแชมป์ติดต่อกันใช่ไหมพี่
ครับผม
สามสามสมัยติดต่อกัน
ดีใจด้วยดีใจด้วย
ดีใจครับเลย โอ้ นาว่าไงนะมาแสดงความยินดี
วันนี้ก็ได้แชมป์ครับผมได้แชมป์ครับ
ชูชูช่วยชูช่วยกัน
ปัญญาอ่อนเนี่ย
นี่ครับคือการเอ่อรถรถแห่ของโมโมเซครับผมโอ้โห
เดี๋ยวเจอลีลาวดีจับสี
แบบโคตรนิ่มอะครับนี่คือบรรยากาศครับของโมเซ
ได้ค่ะ รจนาสังทองก็ได้ค่ะ
อบอุ่นครับอบอุ่นครับผม พี่น้องพี่น้องนี่กัน
ไลฟ์สดไลฟ์สดดิ
โอเคได้ได้ได้จะได้ อันนี้นะจะร้องเพลงอะไรเนี่ยร้องเพลงยัง
ยังครับ
ยัง
ต่อไปครับผม
จะสั่นก็สูงเปรียบดังนกยุงยุงอายมันดื้อนกเจ้า
เศร้าสาเรียกว่าตาอย่าเว้าแบ่งชนแบ่งเผ่าเขาคนคือกัน
ขันเบาจะสั่นก็ให้ยืนยันได้บ่น้องนา
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยังเว้ามาให้ฟังสิเฮ็ดให้ผ่าน สิเป็นเรื่องใหญ่
เออนี่พี่โต้ครับเจ้าของเครื่องเสียงครับผม ต้องฝากฝากเครื่องเสียงหน่อยพี่ฝากช่องหน่อยฝากช่องผมหน่อย นี่เจ้าของเครื่องเสียงครับรถคันนี้ครับผม
จังเป็นพันปากเปิ้นเอาให้น้องกะหักอายยำใจน้ำพี่
อายฮักเจ้าอีหลีลีราวดีอายเว้าจากใจ
อีหยังนะบ่ชัดเว้าไหมเลวว่าหักไผเว้าไม่เดียวนี้ แต่อายอย่าหอม
เอ่อนี่คือถ้วยที่หมูสีได้นะครับผมก็ยินดีกับหมูสีด้วยครับผมนี่ก็ มาแสดงความดีใจครับผม
อยู่แม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
ความตาย
จังเป็นพันปากเปิ้นเอาให
ไอ้มาด้วยเหรอวะ
้ น้องกะหักอายยำตายน้ำพี่ไผเว่าไม่เดียว
อาจารย์บอกอะไรกับน้องกันหน่อยดิ
ตั้งใจฟังเด้ออายฮัก
อะไรไงโอเค ยินดีกับน้องยังยินดีกับน้องยัง
ที่เวลาวัน
โอ้โห อ่านี่คือผู้ใหญ่หมู่สี่ครับสปอนเซอร์หลักของหมู่สี่นะครับผม ไม่ได้ตังหนาคนนี้ครับสุดยอดครับคนนี้ครับสุดยอด นี่ครับ ขอบคุณผู้ใหญ่มากครับผม
ขอบคุณสำหรับพวงมาลัยนะครับขอบยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะครับหมู่หก หมู่สอง พี่น้องพี่น้องสักหนึ่งผลงานเพลงมาพี่น้อง
จะไม่ลองต่อกัน
ไอ้ก็ฮักเอง
ไปหาคนอื่นดีกว่า
พูดมากสิเอาทีละ
ก็ลองมา
ที่หนึ่งละเงียเนิงเวียบ้าในเฮามามาตะโคแม่ตะโค มีที่หนึ่งสีไม้มันเรียกจาน มีที่หนึ่งมันแนว
สาม
มีที่หนึ่งเด็กจอกกระไทย
บอกมันเอาไม้ใส่ใกล้ๆปากหน่อย
นะ
ไอ้น่ะไม้ไม้ใกล้ๆปาก
ตามไปเป็นตามไปเป็น
มีโกนใจอันกัดคลังนะเราท่าเวเจอนะ
เอ้ยวิธีหนึ่ง
อันนี้หมูสี่ครับหมูสี่ครับ
นี่ทุกหอยเวียมันแน่ช่วยกาเงียเรื่องมาเกกเวียทีหนึ่ง มาไงมาไงอันเยี่ยมด้านแต่โทรศัพท์ เซลฟี่เซลฟี่แต่โทรศัพท์ในเฮาหับสรับ แต่ทีหนึ่ง
เออยังไงก็ขอลาไปก่อนกับบรรยากาศการฉลองแชมป์ของหมูสี่นะครับบ้านดอนเจริญนะครับผมยังไงก็ฝากบรรยากาศกับการฉลองแชมป์ของหมูสี่ไปด้วยนะครับบ๊ายบาย